สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะนำจะมาชวนกันดูว่าหลังจากที่เราฝึกท่าสะพานโค้งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการเข้าท่าแบบ counter pose ยังไงนะคะ เดี๋ยวนำอธิบายเพิ่มเติมก่อน counter pose เนี่ยเป็นท่าที่เวลาที่เราฝึกท่า back bending หรือการแอ่นหลังโค้งหลังแบบเมื่อกี้ที่นำเพิ่งฝึกเสร็จไปเนี่ยเราจะมีการเซตปรับระบบกระดูกระบบ กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆให้เขาคลายยังไงเพราะว่าเขายืดออกมาเป็นอย่างมากเลยนะคะมีหลายเซตหลาย step มากเลยค่ะเรามาดูเซตแรกกันนะคะแล้วเราเริ่มจากท่านั่งนะคะท่านั่งเมื่อกี้เรา back bending เราแอ่นอกเยอะมากนะคะท่านั่งเราใช้ในการขัดขาค่ะแล้วบิดนำใช้อัดดามัสเยนทราสนะนะคะโดยการที่นั่ง ขาฝั่งหนึ่งอยู่ด้านล่างขาขวาด้านล่างขาซ้ายขัดด้านบนแขนขวามาขัดขาซ้ายฝั่งตรงข้ามแล้วบิดลำตัวค่ะที่เราต้องบิด ประมาณแบบนี้นะคะเพราะกล้ามเนื้อที่เราใช้ในการ back bending ในการ ยืดกล้ามเนื้ออกแล้วก็หดกล้ามเนื้อหลังเนี่ยจริงๆมันใช้หลายส่วนมากมันไม่ได้ใช้แค่ตรงกระดูกสันหลังส่วนเดียวนะคะเรามาดูกันว่ามีท่าอะไรอีกแต่นอกจากที่เราจะ ทำแบบนี้ด้านหนึ่งแล้วนะเหมือนเดิมนะคะเพื่อความสมดุลในร่างกายในโยคะเนี่ยเขาจะเป็น2ด้านใช่ไหมคะเราก็จะมีการทำให้ครบ2ด้านนะคะ แล้วก็ยืดค่ะเหมือนกันนะคะแต่ละข้างทำในรูปแบบของ เข้าและออกเนี่ยให้เท่ากันลมหายใจเข้าลมหายใจออกนับ1นะคะลมหายใจเข้าลมหายใจออกนับ2อันนี้คืออันที่1นะคะอันที่2หลังจากที่เราท่าที่2นะคะ back bending ไปแล้วท่าที่2นำใช้ปัจจิโมตานาสนะค่ะในเซตท่ากลุ่มของปัจจิโมตานาสนะ คือ ยืดขาตึงตรงยาวหายใจเข้ายืดแขนขึ้นเปิดร่างกายเปิดทุกส่วนให้ยืดตึงตรงๆหมดเลยนะคะทั้งร่างกายแล้วหายใจออกเราพับลำตัวลงมาค่ะหายใจเข้าเรา ยืดร่างกายขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งคราวนี้หายใจออกสังเกตนะคะในท่าที่นำพับตัวลงเนี่ยนำก็จะยืดหลังยืดขานะคะเหมือนกันค่ะเราไปได้แค่ไหนของร่างกายเรานะคะเราไปตามนั้นค่ะไปตามที่เราได้นำอาจจะลงได้เยอะหรือลงได้น้อยเมื่อเทียบกับร่างกายของคนอื่นๆนะคะ เราไม่ต้องซีเรียสค่ะเราทำเท่าที่ร่างกายเราเนี่ยสบายๆได้ หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาวแล้วขึ้นมาตรงนี้นะคะผู้ฝึกจะสามารถทำเนี่ยมากกว่าที่นำทำนานกว่าที่นำทำได้อยู่ที่ว่าตอนนี้ฉันเมื่อยฉันปวดหลังฉันมากๆเลยนะคะอีกท่าหนึ่งเป็นท่า apply ค่ะ apply ประยุกต์ขึ้นมาใช้ในกรณีที่เราแบบปวดหลังมากไม่อยากเข้าท่าแล้วนำให้ตั้งเข่าขึ้นมา2ด้าน บิดตัวค่ะบิดตัวแล้วเอาแขนขัด บิดตัวแล้วเอาแขนขัดตั้งเข่าสองด้านมีแรงที่เข่านะคะมีแรงที่เข่าหมายถึงว่าเข่ายังชิดขายังชิดเราจะไม่เปิดเข่าออกเนี่ยมันทำให้ดูด้านหน้านะคะ จะอยู่ในรูปแบบนี้ นะคะบิดตัวมาเหมือนกันพอบิดด้านขวาแล้วก็บิดด้านซ้ายบิดตัวมาเข่าชิดนะคะเท้าชิดมีแรงอยู่ที่ลำตัวค่ะ2 1ช้าๆแล้วก็คลายไปอีกท่าหนึ่งนะคะเป็นท่าที่นอนแล้วก็กอดเข่าเป็นการนวดหลังธรรมดาค่ะนอนกอดเข่าแต่นำมักจะให้ผู้ฝึกทำเพิ่มนะคะด้วยการที่เด้งขึ้นเด้งลงเพื่อใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องไปด้วยในกรณีที่ผู้ฝึกเนี่ย หลังจาก back bending มาแล้วปวดมากๆเราสามารถนอนสบายๆแล้วกอดเข่าแบบนี้ได้ค่ะอยู่แค่นี้ค่ะนี้ถือว่าจบสิ้นในกระบวนความแล้วนะคะจบสิ้นแล้วแต่ถ้าเรา อยากได้กล้ามเนื้อหน้าท้องเพิ่มส่วนใหญ่เราจะให้เด้งขึ้นเด้งลงในสภาพของการกอดเข่าคือเหมือนกันค่ะให้สังเกตร่างกายนะคะตรงนี้เนี่ยผู้ฝึกก็คือจะ หลังเนี่ยถูก กดนวดไปเห็นไหมคะตั้งแต่หลังส่วนบนยันกระดูกหลังส่วนล่างเลยสภาพหลังของเราเนี่ยก็จะถูก กดนวดในรูปแบบนี้นะคะในรูปแบบ ยาวตามกระดูกสันหลังนะคะ ต่อไปอีกท่าหนึ่งค่ะนำก็จะประยุกต์ใช้กับท่า Happy Baby นะคะซึ่ง Happy Baby เนี่ยคือการที่นอน แยกขาออกแล้วกดมือลงจำ Happy Baby กันได้นะคะ Happy Baby คือการ นอนลงนะคะ เปิดขาออกเหมือนเด็กนะคะแล้วมือเนี่ยจับด้านในขานะคะเหมือนกันค่ะเป้าหมายของท่านี้นะคะสังเกตร่างกายนำต้องการกดร่างกายเนี่ยให้ หลังทั้งแผ่นเลยนะคะอยู่บนเสื่อเห็นไหมคะหลังทั้งแผ่นอยู่บนเสื่อหลังจากนั้นค่ะเอ็นขวาเข่าขวาแตะเอ็นซ้ายเข่าซ้ายแตะ เอ็นขวาเอ็นซ้ายสังเกตนะคะท่านี้เป็นหนึ่งในท่านวดหลังนะคะเป็น counter pose ของเจ้าสะพานโค้งที่เราทำอย่างดีเลยค่ะและจริงๆเนี่ยเจ้าท่าพวกนี้เป็นท่าคลายของ ความเมื่อยหลังส่วนล่างหลังส่วนกลางแล้วก็หลังส่วนบนเป็นท่าคลายทำให้หลังเราเนี่ยหายปวดหายเจ็บหายตึงไปได้เยอะเลยนะคะลองดูค่ะ counter pose ของ ท่า back bending ที่เราทำท่าสะพานโค้งที่เราทำเนี่ยมีหลายท่ามากอันนี้นำสรุปรวมมาที่ใช้กันบ่อยๆแล้วใช้แล้วเนี่ยได้ผลจริงๆนะคะก็คือจริงๆทุกท่าก็คือมีการม้วนหลังกลับมาเราจะมีหลายท่ามากๆเลยในการเลือกมาใช้เนาะแต่ท่าที่นำเลือกเนี่ยเวลาเลือกมาใช้แล้วนำจะให้ผู้ฝึกเนี่ยนะคะ สามารถได้กล้ามเนื้อในส่วนอื่นๆไปด้วยนอกจากการยืดคลายหลังธรรมดาแล้ว ลองฝึกโยคะกันดูค่ะ เซตนี้นำรวมของกลุ่มท่า counter pose เวลาที่เราฝึก back bending เราฝึกท่าแอ่นหลังท่าสะพานโค้งต่างๆนะคะ แล้วพบกันในคลิปโยคะดีๆแบบนี้เพื่อให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง ฝึกโยคะได้ในทุกๆวันแบบมีความสุขในทุกๆวันนะคะ พบกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ